เออตายเลยตายเลย ตายเลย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  ตายเลยตายเลย อะไรเงี้ย เฮ้ยกองมากกองมาก ตั้ม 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 โยนเห็ดเร็วโยนเห็ดเร็ว เมื่อวานใครทานเห็ดบ้างครับ คนที่ทานเห็ดก็ดีใจด้วยคนที่ไม่ทานก็เสียใจด้วย ห้า พัน เจ็ดพันห้าถือว่าได้อยู่ ง่ายเนี่ยโค้ดของเมื่อวานเนี่ยที่ผมบอกไอ้ของของวันนี้ที่ผมบอกไป อันนี้ผมทำสองคลิปเลย เก่งเลย สุ่มออกมาเป็นแกงส้มหมู ค้างค้างอีกแล้ว ก็เข้าใจหน่อยนะเน็ตกาก แต่ว่าได้ออกเปล่า ออกไปโอ้ นี่ได้ได้ตัวศักดิ์สิทธิ์อยากได้สีเขียนมึงเนี่ย ได้ได้ตัวศักดิ์สิทธิ์จนเบื่อเนี่ย หรือแจกดีแจกแจกไปน่าจะไม่ไม่ไม่น่ามีใครเอา หรือว่าหรือว่ามีวะ อ้อใช่ อยากตายโคตร เพราะว่าไอเห็ดนี่มันน่าสนใจ เนี่ย หมูเห็ดนี่ไม่พัฒนาตัวตัวเรืออะไร มันไม่สามารถนำพวกนี้ได้แต่เห็ดไม่สามารถใช้ได้ บ้างหรือว่า ทุกคนแหละ อืมโอเคไปละ ก็นะ โอ้ยเงินน้อยจัง ไอ้ต้นเงินน้อยกว่าอีกเหรอ ต้นน่าจะรีเบิร์ดแน่ๆ เผลอเผลอเผลอกดไปซะเยอะเลยไอ้ให้มันให้มันมาเยอะๆเนี่ยเผลอกดไปซะเยอะเลย ก็เยอะจริงแหละสักชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง ดึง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  แล้วก็ เอ เอฟ เค ไปก่อนแล้วกัน รองเท้าเต้นก็กลับไม่ได้ไม่กลับหรอก ถ้าเป็นอันนี้ E dance เออทำเอาอันนี้ได้เฉย ก็เต็มเลย แล้วก็น่าจะเป็นตัวอะไรมา อืมอืมเอาเอาเอา เอ้า ทำไมตัวไม่ออกเลย อ๋อค้าง เอาเข้ามาเอาเลย ไม่ได้แล้วกันนะ ก็เหมือนว่าดวงจะเพิ่มมาแค่นิดเดียวนะตอนนี้สองจุดแปด ไปเลย พูดกับอะไรมาไทย ไม่ขายเหรอ ไม่ใช่ละ เก้ามีไหมวะ เอาไอ้เหี้ยล้มไอ้สัสเอ้ยล้ม ช่วยด้วยดิเฮ้ยช่วยช่วยด้วยรถล้ม ไปช่วยเลย ช่วยกูด้วยรถล้มไอ้สัส ช่วยกูด้วย โอ้ยมึงอย่าเล่นโทรศัพท์กูไอ้สัส อ่ะอะไรนะ โอ้โหโอ้โหของจริงว่ะจริงว่ะของจริงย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 ิง มาแล้วมาอะไรมาบอกมาดูเลยสักตัวเลย อยู่ที่สีเขียดสักตัวไหม ไม่มีสีเขียดเลย เขียดเต็ม ก่อน เดี๋ยวสีเขียดพิซซ่าอย่าเอาไปใส่นั้น ศักดิ์สิทธิ์เหรอเดี๋ยวมีตัวศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอ อ๋อเออต้องมีตัวนี้ด้วยตัวศักดิ์สิทธิ์คือตัวไหนอะ มาตอนไหนวะ โอ้ตอนเราไปอันนั้นเลย ขายไปตัวนี้ตัวเดียว เดี๋ยวทุกคลิปจะมีแจกแจกตัวดีกว่าเออ เดี๋ยวคลิปนี้ค่อยบอกดีกว่าปะ ตอนนี้ราคา damage สี่พันแปดพัน เจ็ดพันห้า แครอท พันหกแครอทเท่าไหร่ แครอท แครอทห้าพันสอง เนี่ยแครอทตัวนี้สามพันหก พันแปดแล้วสามพันแปดโอเค เอฟ เค ไปก่อนแล้วกัน จริงไม่ได้ไปไหนหรอกก็แค่นอนดูอยู่ตรงเนี้ย กลับมา เยี่ยม บัตรดงดูโอ้โอ้ โอ้ โหโหด้วย แครอทซับเลยแครอทมันไม่แครอทด้วย แกดูไว้แล้วกัน กล้วย เออมันจะดึงดึง พังเข้าไปพังเข้าไป พังเข้าไปปัง ปัง ปัง เรียบร้อย โหศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ปะโต เอาเลย เอาเลย เอามาเอามา แล้วแทงมาอยู่นี่ก่อนมาแทงมา แทงแปดพันเลย นี่แทง อยู่ช่องนี้นี่มันให้อะไรองุ่นนะ นี่ไงองุ่นเอ้าเก็บมาตอนไหนวะ เก็บมาตอนไหนไม่รู้แต่ที่รู้ก็ขอวางก่อน โกคาเมโลอีกแล้ว นี่โกคาเมโล อันนี้อัน ใช่ตัวนี้เปล่าตัวนี้ไม่ใช่ ก็ค้างอีกแล้ว เรนโบว์หรือเพชรนะเพชรใช่ปะ ง่าย อืมพันสอง พันแปดมาเตโอสามพัน พันแปดพันแปด พันเก้าสองพัน ก็ต้องเอามาเตโอหรือตัวนี้ออกเอามาเตโอออก หรือว่าจะแจกมาเตโอเพชรดี ไม่เอาดีกว่า มันมันราคาน้อย โอคาเมโลอีกแล้ว มัน แจกตัวสองสามพันขึ้นดีกว่า คนน่าจะอยากได้กันตัวสองสามพันขึ้น พวกผู้เล่นใหม่น่าจะอยากได้กัน หรือคนที่โหดอยู่แล้วก็ให้คนอื่นเนาะหรือว่าจะหรือจะเอาก็ได้ก็แค่ส่งชื่อมาก็จบแล้ว ส่งชื่อมาเลยเดี๋ยวผมให้เอง โอ้โหโอ้โหมัน แม่งเลือดแสนหนึ่ง ไปตรงเห็ดได้ไหมไปตรงเห็ดได้ไหม ไม่ได้ด้วย ไปไปอยู่ในช่องนี้ยังดี มึงตายมึงตายแหละวันนี้มึงตายเรียบร้อยจบ ดูกันเท่าไหร่ อันนี้ ถ้าถึงหมื่นเดี๋ยวผมแจกถ้าถึงหมื่น โอเคเดี๋ยวแจกตัวนี้ โอ้โหเดี๋ยวแจกตัวนี้ผม คอมเมนต์ชื่อได้เลยเดี๋ยวผมแจกตัวนี้เอง แจกตัวนั้นแหละผมแจกเลย คอมเมนต์ชื่อมาเดี๋ยวผมแจก ใครใครที่ดูถึงตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจกเลย ผมแจกโอเค แจก <laughs> มาอีกตัวหนึ่งโอ้โห ตัวนี้น่าจะได้สักพันกว่าๆมั้ง พันสองพันได้แหละ ร้อย เท่าไหร่ ใครยอมดูใครยอมดูตอนนี้ก็เอาเลย ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นยัดแต่ว่า ตกใจหมดเลย นี่ผมอะ มาเดินดงดงดง เรียกว่าเจ้ากรรมตัวเล็กแล้วกันนะ <laughs> มึงอยู่ตรงเห็ดด้วยมึงก็ตายเร็วกว่าเดิมอ่ะ เรียบร้อยครับผม เห็ดตัวแบก นี่ผลไม้อะไรมา ดูดิ อยากได้แมงโก้อะ ดูราคาดิตัวนั้น ไหนเอ่ย ตัวทองใช่ปะ ทองเออเดี๋ยว สามพันหนึ่งโอเค เดี๋ยวแจกตัวหมื่นเดี๋ยวแจกตัวหมื่น ไม่ห่วง แจกตัวหลักหมื่นแจกแจกตัวนี้แหละ ถ้าดูถึงตอนนี้เดี๋ยวแจก เออ จะทำเดี๋ยวทำปกช่องเลยปกช่องเลยแจก ทำปกช่องแจกอะ ยอมทำปกช่อง ไม่ไม่ใช่ปกช่องดิ หน้าหน้าคลิปอะเออมาเตโอมา มาเตโอมาเตโอ แล้วมาแถวกากซะด้วยประเด็นเวน แต่ก็ไหวชิว ไหวชิวแต่ไม่ไม่ชิวแล้วไม่ชิวแล้ว เรียบร้อยโอเค อาโย ดีนะยังไหว เตลใส่ลุงถ้าเกิดถึงห้าพันเดี๋ยวผมแจก ห้าพันเจ็ดแจก แจก แจกครับรออะไรแจกดิ เดี๋ยวแจกอีกเดี๋ยวแจกอีกไม่ต้องห่วงแจกแจกเยอะๆ แจกไปอย่าให้ขาด ไอ้เหี้ย อืมอืม เออค้างค้างค้างแล้วกูค้างแล้วไม่เอาแล้ว โอเค มาเต้ทำไมกูไม่อยู่นี่วะ มาเต้อยู่ไหนมาเต้ามาเต้า เอามาเต้ามาใส่นี้ก่อนมันจะมันจะได้หาง่ายๆ ตอนนี้สองรางวัลนะครับสองรางวัล ช่องรางวัลโอ้ศักดิ์สิทธิ์กับลัคกี้บ็อกก็มา แต่ศักดิ์สิทธิ์ไปสัก ตาเล่ตาราเลโบหรือทอง เอ้หรือว่าเพชรวะ ที่ดูไม่ทันเหมือน เออโอเคดีมากแตกละ สี โอ้ใส่รุ้ง เรโบนี่แหละโอเค สามพันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นใครเอ๊ะ อันนี้เหรอ ใครอันไหนอ่ะ อุ๊ยอันนี้ก็ด้วยชอบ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  ชอบชอบ บู สองพันหนึ่ง ขายแม่งไอ้เหี้ย กูขายเลย กูขายทิ้งเลย คุณล้อตาลีโต้โต แต่นั้นซะด้วย ตัวจำกัดก็ขายไปไอ้เหี้ย เนี่ยสองแสนกว่า นิดเดียว โชคดีตอนนี้เหลืออีกเจ็ดนาทีที่ เจ็ดนาทีเหมือนกันเลย อยากอยากได้อยาก rebirth เว้ยกูอยาก rebirth ไม่มีตัวไหนอะไรไม่มีตัวดีๆมาเลย ไปเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน เมเจอร์เมเจอร์ ให้เงินสองหมื่นมานี่ ตัวอะไรมาบ้าง โอ้ยเจ้าเด็กเจ้าเล็กตัว เพชรจะด้วย เป็นเพชรเป็นเพชรเป็นเพชร มีมีมีเลอร์อยู่มีตัวเลอร์อยู่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องต้องห่วงหรอก นี่เจ้าตำรวจหัวเคน ขังมันตรงนี้แหละ อ่า ล็อกไว้ตรงนั้นเรียบร้อยครับผม อ่าเอาเลย นี่อ่ะถ้าถึงถึงห้าพันแจกอีกรอบหนึ่ง อ่าอดได้เรียบร้อยอดได้เรียบร้อย เออเอาตัวนี้ออกดิ ใส่ตัวนั้นใส่ตัวนั้นกลับมาแล้วก็เอาตัวนี้ออก อืม ตัวนี้แค่พันเก้าเอง โอเค โอ้น้ำแข็ง ดวงตอนนี้อยู่ยี่สิบเก้า โอ้โหยังล่ำ เจ้ากลำตัวเล็กอีกแล้ว มันจะไม่เยอะมากแต่ก็จีจีไปเถอะ เดี๋ยวได้ตรงนั้นคนหนึ่งโอเคละ ก็ไหวชิว ไหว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  ล็อกล็อกล็อกแค่ก่อนล็อกแค่ก่อน เปิดแจกคนในกลุ่ม ริง นะ คนในกลุ่มน่าจะไม่อยากได้ตัวกากๆตอนนี้คนในกลุ่มอ่ะโอ้ยตัวนี้อีกแล้ว ตัวนี้ขอเก็บเองนะตัวนี้ขอเก็บเอง อยากได้มั่งอ่ะขอเก็บเองนะกันนะ ครับ มันค้างแล้วตรงนี้แหละครับ มันค้างอยู่นั่นแหละ จะไปไหนมันจะไปไหน ไอ้เหี้ยเดินโคตรไว แม่งเดินไวจังวะ ฟิโกคาเมโร่สองตัวมึงมาทำไมวะ แค่ฟิโกคาเมโร่เอง มันจะมันจะมันจะพูดทำไมวะ เนี่ยทำไมพอตัวนี้มันไม่พูดวะ ไอ้เหี้ยไม่เมื่อกี้แม่งเดินไวจังวะ หรือว่าทันวะ น่ะไม่น่าทัน อืมตัวเป็นหมื่นแน่ๆโอ้โหอดเลย ก็แจกคนดูไม่มีหนึ่งคนเอ็นหนึ่งตัว แต่ก็แจกแจกไปไม่เป็นไร ไม่เก็บอะแจกเลย อืมมันแจกมา ตรงแบบ ตรงนี้นี้ ตัวอะไร ไม่มีตัวอะไรดีๆเลย โอ้ย อุ้ยเฉียดนอนก่อนได้ไหม ไม่มีตัวอะไรมาเลย รวม โอเค
Frigo Camelo.
โอ้โหไม่รู้อีกแล้ว ดูที่คูเซนี่เรนโบว์ อยากได้เจ้ากำตัวเล็กที่เป็นไอ้สีเขียวๆอ่ะ ไอ้สีเขียวๆแล้วก็เรนโบว์เนี่ยอยากรู้มันจะได้ขนาดไหนมันกลายเป็นแสนไหมเนี่ย ไม่ถึงหรอก มั้ง เออลืมดูเลยไอ้สีเขียวๆนั่นมันคือสถานะอะไรวะ ดูดิ นีออนอ๋อสถานะนีออน แป๊บเดียวได้ห้าล้านโอ้โห แจกนั่นแหละไม่ห่วง แจกแน่นอน เดี๋ยวตอนอัปเดต มาเล่นให้ด้วยนะฮะ จะต้องดูก่อนว่าจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นนะเพราะว่าเน็ตอาจจะอ่อนนุบๆเน็ตอาจจะนุบๆเลย เออเจ้ากำเจ้ากำเพชรเจ้ากำเพชรเจ้ากำเพชร เห็นอยู่เห็นอยู่ กำเพชรกำเพชรกำเพชร กำแพงเพชรเลย เอ้ย ไม่นะ ไม่นะ มึงทำไมมึงทำกับกูแบบนี้ ทำกับกูแบบนี้ทำไมมึงทำได้ไง จิตใจมึงทำด้วยอะไร ทำแบบนี้เลยน่าจะแตกแล้ว ไม่แตกก็ถ้าไม่แตกก็เข้าไปนั่นน่ะ จิตใจมึงทำด้วยอะไร เออทันได้ได้ได้ห้าพันเจ็ดโอเค โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบตายชุดใหญ่แล้ว เกือบตายกระแพไปแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ก็สองพันห้า ไอ้เหี้ยนี่แค่สองพันห้า เวลาหมดแล้วนี่หว่างั้นก็ บ๊ายบาย